เมื่อ Youtuber สิงห์มอเตอร์คอร์สต้องมาเป็น FBI เพื่อเข้าร่วมจับโจรที่ปล้นโดยไม่เอาของ กับการท้าทายพลังทั้งแปดของธรรมชาติ การปล้นที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณมากกว่าทรัพย์สิน แล้วเงินที่ได้มาจะไปมีความหมายอะไร การต่อสู้กับธรรมชาติคือหนทางสู่นิพพานอย่างนั้นเหรอ ที่ทะเลทรายแห่งหนึ่งในรัฐยูทาห์ พระเอกของเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กับเพื่อนที่ได้รับมาจากสปอนเซอร์ ในระหว่างทำคลิปลง YouTube เพื่อเรียกยอดดูของผู้ชม เขาได้สูญเสียเพื่อนสนิทไปตลอดกาล เจ็ดปีต่อมาเขาตัดสินใจฝึกและสอบเข้าเป็น FBI เขาต้องเจอกับโจรที่ขโมยเพชรจากตึกสูงร้อยชั้น ที่หนีหายไปโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ทะลุกระจกและโดดร่ม และนำเพชรพวกนั้นไปแจกจ่ายให้กับคนที่จนสุดในสลัม ตำรวจจึงตั้งข้อสงสัยว่าโจรพวกนี้นั้นทำไปเพื่ออะไร ณ อีกฟากหนึ่งของโลก บนเครื่องบินขนเงินของสหรัฐอเมริกา โจรกลุ่มเดิมได้นำเงินหลายล้านดอลลาร์ลงไปจากเครื่องบิน พวกเขาตัดเชือกที่ห่อหุ้มตัวเงินไว้ ทำให้เงินหลายล้านดอลลาร์ลอยไปในอากาศ และตกลงมาดั่งสายฝนแก่หมู่บ้านในบริเวณนั้น หลังจากที่พระเอกรู้เรื่อง เขาจึงมาเสนอข้อสันนิษฐานโดยทันที การปล้นครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าโอซากิแปด การเชิดชูพลังของธรรมชาติทั้งแปด คนเราอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำให้ได้สักหนึ่งด่าน โดยโอโนะโอซากิ ผู้เป็นผู้ริเริ่มท้าทายพลังของธรรมชาติ ก็เสียชีวิตในด่านที่สาม เขาเสนอว่าด่านต่อไป พวกโจรต้องไปโต้คลื่นยักษ์ที่สิบปีจะมีสักหนึ่งครั้งอย่างแน่นอน เขาได้อธิบายต่อไปอีกว่า ที่เราหาศพโจรไม่เจอเพราะพวกนั้นลอดใต้ผ่านถ้ำที่เรียกว่า Cave of Swallow หรือถ้ำนกนางแอ่นตามธรรมชาติในด่านที่สามของโอซากิแปดนั่นเอง เมื่อเห็นดังนั้นหัวหน้าจึงส่งตัวพระเอกไปพิสูจน์สมมติฐานโดยทันที เมื่อมาถึงกลางทะเลที่ไม่น่ามีผู้คนอยู่ เขากลับพบปาร์ตี้ของเหล่าวัยรุ่นเสี่ยงตาย ที่กำลังสนุกสนานกันอย่างสุดเหวี่ยง ทำให้สมมติฐานของเขาใกล้ความจริงเข้าไปทุกที ไม่นานพระเอกก็โดนชวนไปเล่นเซิร์ฟกับคลื่นที่มีลูกใหญ่ที่สุดของวัน ระหว่างที่เขากำลังจะไปเซิร์ฟโชว์สาวกลับมีเรืออีกลำมาตีคู่ การโต้คลื่นพร้อมกันสองคนจึงทำให้อันตรายเพิ่มขึ้นไปอีก พระเอกของเราพลาดท่าและจมลงสู่ทะเล แต่โชคดีที่นักโต้คลื่นคนเมื่อกี้มาช่วยไว้ได้ทัน หลังจากนั้นพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาบนเรือยอชต์และพบว่าคนที่ช่วยเขาไว้ชื่อโบดี้ โบดี้และเพื่อนๆของเขามีคติประจำใจอย่างหนึ่งว่า ชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเอง ไม่มีใครมากำหนดทางเดินชีวิตให้เราได้ หลังจากนั้นโบดี้ก็พายูท่าเที่ยวในงานเรือยอชต์ ยูท่าเดินมาที่ท้ายเรือและพบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแซมซาร่า แปลว่าคนเร่ร่อน หลังจากพูดคุยทั้งคู่ก็ลงไปเล่นน้ำด้วยกัน อย่างมีความสุข พระเอกตื่นขึ้นมาพบกับโบดี้ที่จ้องหน้าเขาอยู่ โบดี้บอกกับพระเอกว่านายมีความกล้ามากกว่าความเก่ง และเหมือนนายกำลังตามหาอะไรอยู่ พระเอกลองเชิงด้วยการบอกว่าโอซากิแปดเหมือนกับนาย โบดี้ก็สวนกลับทันควันว่านั่นมันเรื่องหลอกเด็ก ระหว่างทางกลับยูท่าก็โดนหัวหน้าต่อว่าเพราะว่าไม่ได้เบาะแสของโจรเลย ยูท่าได้ให้เบาะแสเกี่ยวกับปารีส เขาจึงได้กลับมาทำงานต่ออีกครั้ง ในคืนเดียวกันเขาไปที่สถานีรถไฟในปารีสทันที แต่ได้รับการต้อนรับที่ไม่ดีนักจากสมาชิกคนอื่นๆ เมื่อผ่านเข้ามาได้ก็พบว่าที่นี่คือสถานที่ฝึกฝนร่างกายของพวกโบดี้ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังงงว่ายูท่าเข้ามาได้ยังไง โบดี้ก็รับหน้าให้โดยบอกว่าเขาเป็นคนเชิญมาเอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทักทายกันตามประสาคนแกร่ง ระหว่างเดินทางกลับโบดี้เห็นยูท่านั่งอยู่คนเดียวเขาจึงเข้าไปพูดคุยด้วย ทั้งคู่คุยกันถูกคอ โบดี้จึงชวนยูท่าไปทำภารกิจ Lights of Wind บนเทือกเขาเอลฟ์ มันเป็นหนึ่งในด่านทั้งแปดของโอซากิ หนึ่งในกลุ่มของโบดี้ไม่เห็นด้วยที่จะรับยูท่าเข้าร่วมกลุ่ม แต่เขาเชื่อใจโบดี้และชวนยูท่าไปที่เทือกเขาเอลฟ์เช่นกัน เมื่อผ่านพ้นคืนนั้นไป ในเช้าวันต่อมาบนเทือกเขาเอลฟ์ พวกเขาทั้งสี่คนเดินทางมุ่งหน้าไปยังจุดสูงสุดบนยอดเขา โบดี้บอกกับเขาว่าเราไม่ได้ทำด่านทั้งแปดไปเพื่อพบนิพพาน แต่เราทำเพื่อให้ผู้คนกลับมาสนใจธรรมชาติมากขึ้น เมื่อมาถึงยอดเขา ยูท่าก็พบว่าตัวเองนั้นถูกใช้ให้แบกหินขึ้นมาตลอดทาง คนในทีมจึงสอนให้เขาตรวจกระเป๋าก่อนทุกครั้ง เมื่อเขาวัดเวลาจากหินที่โยนลงไปได้ เขาก็เตือนยูท่าว่า
หกวินาทีไม่บินก็ตาย
หลังจากนั้นพวกเขาก็สวมชุดกระรอกบินและล่อนลงไปตามกระแสลม โดยเทือกเขาเอลนั้นมีฉายาว่าหลังคาของโลก ด้วยความดันที่ชั้นในบรรยากาศน้อย อาจทำให้ผู้ร่างกายไม่แข็งแรงนั้นหมดสติได้เลย แล้วพวกเขาทั้งสี่ก็ผ่านด่าน Lights of Wind ไปได้อย่างสวยงาม เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจและกลับมาที่บ้าน เขาก็พบว่าแซมซาร่าคือน้องสาวของโบดี้นั่นเอง พวกเขาฉลองความสำเร็จกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว โบดี้ปลอบใจยูท่าเรื่องการจากไปของเจฟว่ามันเป็นเส้นทางที่เจฟเลือกเอง ไม่ใช่ความผิดของยูท่าที่ทำให้เขาตาย วันถัดมาบนเทือกเขาสูงในอิตาลี หนึ่งในโอซากิแปด Lights of Ice ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนกำลังพยายามหาเส้นทางที่ดีที่สุดในการไถลงไป แต่ยูท่ากลับบอกว่ามันไม่สวยพอ
จะเอาสวยแค่ไหน ตกไปก็ตาย
หลังจากนั้นพวกเขาก็ไถสโนว์บอร์ดลงมา ท่ามกลางภูเขาน้ำแข็งและพายุหิมะที่กำลังใกล้เข้ามา เมื่อไม่เห็นทางไปต่อเขาจึงเรียกฮอให้มารับกลับ แต่ยูท่านั้นยืนกรานที่จะไปต่อ จนทำให้โชเดอร์หนึ่งในสมาชิกของทีมนั้นเสียท่าตกเขา โบดี้จึงเข้ามาบอกเขาว่าตั้งแต่เขาตัดสินใจโดดลงมามันก็เป็นเส้นทางของเขาเอง มันไม่ใช่ความผิดของนาย หลังจากนั้นพวกเขาก็จัดงานศพให้กับโชเดอร์ แต่งานศพที่ว่านั้นเต็มไปด้วยเหล้ายาและเสียงดนตรี หลังจากนั้นแซมซาร่าได้เข้ามาหายูท่าที่ห้อง และเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าตอนที่พ่อแม่เธอถูกยิงตาย โอซากิเป็นคนที่ให้ที่อยู่ที่กินแก่เธอ และบอกว่าโอซากิไม่ได้ตายในด่านที่สาม เขาทำสำเร็จครบทั้งแปดด่าน แต่เขาเสียชีวิตลง ระหว่างที่ไปช่วยปาวาน มีเพียงคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้น คือโบดี้ โบดี้จึงต้องการสานต่อเจตนารมณ์ของโอซากิในแบบฉบับของตัวเอง เมื่อคุยเสร็จทั้งสองจึงได้เชื่อมความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ยูท่ารีบกลับมาที่ท่าเรือพร้อมรายงานข่าว แต่หัวหน้าที่ซ่อนกล้องไว้เห็นแต่เพียงยูท่าสนุกไปวันๆ เขาต่อว่ายูท่าว่าใช้เงินของ FBI ได้สิ้นเปลืองมาก วันต่อมาโบดี้ได้ให้ทีมทำภารกิจ เพื่อคืนทองคำสู่โลกใบนี้ เมื่อรถขนทองมาถึง พวกเขาทำตามแผนเพื่อโจรกรรมทันที มีการไล่พนักงานขับรถเพื่อรักษาชีวิตผู้คนเอาไว้ โบดี้เป็นห่วงยูท่ามาก เพราะนี่เป็นภารกิจปล้นครั้งแรกของยูท่าซึ่งเป็นเสมือนน้องสุดท้องในกลุ่มนั่นเอง แต่ยูท่ากลับเผยตัวว่าเขาคือ FBI โบดี้ไม่สนใจพร้อมกดระเบิดอย่างไม่รอช้า หินที่หล่นลงมาทำให้การเอาตัวรอดเป็นไปได้ยากขึ้น โบดี้เสียใจมากที่ยูท่าหักหลังเขา โบดี้บอกว่าเขารู้อยู่แต่แรกแล้วว่ายูท่าคือ FBI ทำให้ยูท่าเกิดลังเลที่จะฆ่าเขา หลังจากนั้นยูท่าก็กลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ FBI ฟัง หัวหน้าบอกกับเขาว่าเขายึดทรัพย์สินของพวกนั้นหมดแล้ว พวกนั้นคงทำอะไรไม่ได้อีก ในจังหวะนั้นเองพวกของโบดี้มุ่งตรงไปยังธนาคารบนหุบเขา แม้คนในทีมจะเชื่อว่าไม่สามารถมีใครปล้นได้เพราะมีทางเข้าออกแค่ทางเดียว แต่ยูท่ารู้ทันทีว่าพวกเขาต้องไปที่นั่นแน่ เขาจึงสั่งให้ตำรวจท้องที่เข้าควบคุมสถานการณ์ สมาชิกของฝั่งโจรถูกยิงเข้าที่ไหล่ เมื่อไม่มีอะไรจะเสียเขาจึงกามิกาเซ่ใส่ตำรวจ แต่ว่าถูกยิงในที่สุด โบดี้พยายามขับมอเตอร์ไซค์หลบหนี ยูท่าเห็นว่าอาจจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองจึงได้รีบตามไป ยูท่าใช้ปืนยิงยางมอเตอร์ไซค์ของเขาจนล้ม เขาจึงวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตไปที่กระเช้าลอยฟ้า ยูท่าที่เข้าประตูไม่ทันเขาจึงกระโดดไปที่หลังคาของกระเช้า เมื่อได้โอกาสเขาไม่รอช้ายิงปืนใส่โบดี้ทันที เมื่อเปิดหน้ากากออกก็พบว่านั่นไม่ใช่โบดี้แต่เป็นแซมซาร่า คนที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วย สุดท้ายเขาตามมาเจอโบดี้ที่ทางรถไฟ โบดี้ไม่รู้จะพูดอะไรพร้อมก็หนีไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นเขาก็มานั่งคิดว่าโบดี้นั้นจะต้องเดินทางไปที่ไหนต่อ ตำรวจถามว่าทำไม Lights of Water อันที่สี่ถึงไม่ขีดออก เพราะว่าโบดี้ก็โตขึ้นไปแล้ว ยูท่าบอกว่าตอนนั้นเขายังทำไม่สำเร็จเพราะมาช่วยชีวิตยูท่าไว้ก่อน หลังจากไขปริศนาอยู่นานเขาก็รู้ว่าด่านที่หนึ่งถึงหกนั้นมันไหลตามแรงโน้มถ่วง แต่ด่านที่เจ็ด มันจะต้องสู้กับแรงโน้มถ่วง ตามหลักของโอซากิแล้ว มันคือการปีนหน้าผาด้วยมือเปล่านั่นเอง เขาจึงได้รับภารกิจไปที่น้ำตกแองเจล่าในเวเนซุเอลา ดินแดนที่ไม่มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างอเมริกาและเวเนซุเอลา ที่นั่นโบดี้กับเพื่อนกำลังมองเส้นทางที่จะปีนขึ้นไป เพื่อนของเขากล่าวว่าฉันเชื่อใจนายได้ใช่ไหม แม้จะเดินในเส้นทางที่ฉันมองไม่เห็น และแล้วเพื่อนของเขาก็พลาดท่าตกลงมา โบดี้และยูท่าทำด่านที่เจ็ดสำเร็จ ในขณะที่เขากำลังจะตามจับโบดี้ได้นั้น โบดี้ก็กลับทำด่านที่แปด Art of Ultimate Trust ด่านแห่งความเชื่อใจอย่างไร้ข้อกังขา ยูท่าตื่นมาและได้รับเหรียญเป็น FBI เต็มตัว พร้อมกับการหายไปของโบดี้ สิบเจ็ด เดือนต่อมาที่มหาสมุทรแปซิฟิก ยูท่าเดินทางมาที่นี่ด้วยความมั่นใจว่าจะเจอโบดี้แน่นอน ยูท่ามาเตือนโบดี้เรื่องคลื่นสูงอย่างน้อยหนึ่งร้อยฟุต แต่โบดี้กลับบอกว่านี่มันเป็นเส้นทางที่เขาเลือกเอง จากนั้นยูท่าจึงยอมกลับไป โบดี้ได้ใช้ความพยายามทั้งหมดในการทำโอซากิด่านที่สี่ ซึ่งมันคือความสำเร็จสุดท้ายในชีวิตของเขา เขาใช้เวลาเล่นอยู่กับคลื่นยักษ์สักพักใหญ่ จากนั้นเขาก็หายไปในคลื่นโดยไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ FastStoryTh ด้วยนะครับ